ต่อไปนะครับเราก็จะมาใช้ Asset Store กันนะครับ โดยมาตรง Windows นะครับ กด Asset Store นะครับ กด Search Online นะครับ เพื่อที่จะเปิดตัว Unity Asset Store ขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถได้เข้าผ่านเว็บ Unity ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนแรกเราเข้า Unity เราเข้าผ่านเว็บ Unity โดยตรงก็ได้ โดยมาตรง Resource นะครับ แล้วก็ Asset Store นะครับ เราก็จะได้เข้ามา Asset Store เหมือนกันนะครับ ใน Asset Store ก็จะมีตัว Asset ที่มีคนมาลงขายเอาไว้นะครับ ซึ่งในนี้จะมีทั้ง Asset ฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะครับ โดยหมวดหมู่ที่เราจะมาใช้เรียนกันในวันนี้ก็จะเป็นผมจะโหลด Environment 3D มาใช้นะครับ พวกโมเดลอะไรพวกนี้ครับ มา 3D Environment ครับ แล้วมาตรงกด Free Asset นะครับ เพราะเราจะเอาฟิลเตอร์แต่ตัวฟรีมาใช้นะครับโดยผมว่าผมใช้เป็นตัว Vehicle ดีกว่า อย่างเช่นตัวนี้ผมอยากได้รถคันนี้ กดเข้าไป กด add to my asset นะครับ กด accept ครับ เมื่อเรา add เสร็จแล้วนะครับ กลับไปตรง Unity นะครับ แล้วก็เปิดตัว Asset นะครับ Package Manager ครับ แล้วก็เลื่อนแท็บตรงนี้นะครับ มาเป็น My Asset นะครับ แล้วก็หา Asset ที่เรารับมาเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่ว่าผู้เรียนเพิ่งโหลด Asset ครั้งแรกมันจะขึ้นอันแรกเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เคยมี Asset แต่ถ้ามี Asset มาก่อนแล้ว มันก็จะอยู่ในlist Asset ที่เราเคยกดซื้อหรือกดรับเอาไว้นะครับ พอเราได้ตัว Asset ตัวที่เราต้องการแล้วกดดาวน์โหลดครับ กด Import ครับ โดยในนี้จะมีตัวให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะ import อะไรเข้ามาในโปรเจกต์เรามากนะครับ โดยเราสามารถเลือกแค่บางตัวก็ได้ครับ หรือจะเอาหมดทุกอันก็ได้ ในที่นี้ผมจะเอาหมดทุกอันก่อนนะครับ เพราะว่าจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ โดยสิ่งที่เราได้มาจะอยู่ในโฟลเดอร์ Asset นะครับ ก็เป็น Mobile Tool Car Free นะครับ ซึ่งข้างในจะมีโมเดลแล้วก็มี scene นะครับ scene ก็คือเป็นในส่วนของพื้นที่ที่ทำงานที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ อย่างเช่นนี่ใน demo ก็จะมีอย่างนี้ครับ และภายในแพ็กเกจก็จะมีโมเดลต่างๆที่เขาใส่มาให้นะครับ ก็จะมีโมเดลรถต่างๆนะครับ เราสามารถลากจากตัวโปรเจกต์นะครับ ใส่ตรง scene หรือว่าตรง hierarchy ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันออกมานะครับ โดยพอเราอยากหา Object สิ่งที่เราลากเข้ามาแล้วกดตรง hierarchy เรากดปุ่ม F ครับ มันก็จะไปตรง Object ชิ้นที่เราเพิ่งใส่เพิ่มเข้ามาครับ อย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือลากใส่ใน scene นะครับ ก็ส่วนของ Asset Store ก็ยังมีแต่เพียงเท่านี้ครับ